ด้วยความเราทำแบบชาวบ้าน สมัยก่อนช้อนตวงผมไม่รู้จักตักจนความเคยชิน พอไปเรียนปุ๊บ อ๋อ เขาทำแบบนี้มันเตรียมงานไว้ได้ ชั่งตวงวัด มีวิธีการแบ่ง portion อาหาร พอเวลาขายจริงเร็วด้วย แล้วเป็นมาตรฐานด้วย
ดีกว่าเดิมอีก
ถูก นี่คือแซ่เราครับ ภาษาแต้จิ๋วออกเสียงว่าเจียแต่เราก็เขียนให้มันอ่านคนอ่านง่ายๆว่าเสีย ผมรุ่นสองครับ ตั้งแต่รุ่นป้าป๋าป๋านี่เสือผืนหมอนใบ วันที่เขาย้ายมาเยาวราชเนี่ย เยาวราชคือป่าช้า ผัดหมี่ฮ่องกงปูก้อนครับ ผัดหมี่เราคือเจ้าแรกเยาวราช พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากเขาป้าป้าป๋าทำครั้งแรกอายุสิบแปด ปัจจุบัน แปดสิบ คณะฮ่องกงน้ำมันหอย กุ้งอบวุ้นเส้นครับ ผัดหมี่กระทะแรกผมยังจำได้นะ ผัดหมี่ต้องไฟแรง เราเอาไฟเบาสุด ต้องกลัวเรากลัวไฟอ่ะ ไฟขึ้นร้อน ร้อนหมาม้าก็บอก มึงผัดอย่างนี้ไปขายใคร แล้วเขาก็ต้องมาเปิดไฟแล้วก็ดันเราไว้ไม่ให้เราหนี แล้วเขาก็จับมือเราทำจนเราก็เลิกกลัวไฟ เวลามันร้อนมือก็ต้องทน แต่ก่อนมือผมอ่ะไม่มีขนนะ มันโดนไฟ จากในใจเราตั้งแต่แรก day one อ่ะ เราอยากช่วยเขา เราอยากช่วยงานพ่อแม่เรา ให้เขาเหนื่อยน้อยลง สมัยก่อนเราเป็นลูกมือเตรียมของมาม่าทำ แต่พอเราฝึกทำแปลว่าอะไร แม่เราก็นั่งพักได้เลยไง แค่นี้เอง แรกเริ่มนะ ป้าทำเองทุกอย่าง จนป้าต้องผ่าหัวใจสองรอบ เป็นจุดที่ว่าเราต้องช่วยมากกว่าเดิม ตอนเราขายแผงข้างนอกเนาะ เรายืนทำมาหน้าข้างหลัง ลูกค้าเดินอ้อมมาสะกิดมา เจ๊เจ๊ ครับป้า ม้าผมพูดคำเดียว ไม่ทำ อยากกินต้องให้ลูกทำ ทุกอย่างก็คิดเองครับ แล้วมาปรับเอา ถามคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็มาทำในแบบที่เราชอบ เนี่ยเราก็ใส่ผักกะหล่ำลงไป แล้วก็ผัดกะหล่ำสักพักหนึ่ง จุดเด่นของเราเลยนะ เราจะผัดไม่มัน ผัดหมี่ที่อื่นอ่ะ กินแล้วมันจะเลี่ยนๆมันๆใช่ไหมครับ นั้นของเราเนี่ยผัดหมี่ห้ามมัน สมัยก่อนช้อนตวงผมไม่รู้จัก
ที่เราเรียนรู้จาก
น้ำหนักมือตักจนความเคยชิน เราคิดแล้ว เฮ้ย ทำแบบเดิมไม่ได้ละต้องหาความรู้เพิ่มเติม
ย้อนสักนิดนึง
ผมไปเรียนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ แล้วมี MHA อ่ะ เขามาจอยทำโครงการนี้ เขาเปิดมาปุ๊บ ช้อนตวงไอ้เชี่ยบนโลกใบนี้มีช้อนตวง เพิ่งรู้ ชั่งตวงวัด มีวิธีการแบ่ง portion อาหาร อ๋อ เขาทำแบบนี้มันเตรียมงานไว้ได้ พอเวลาขายจริงเร็วด้วย แล้วเป็นมาตรฐานด้วย
ดีกว่าเดิมอีก
ถูก เราทำกองใหญ่ๆน้องกะต้นทุนเพี้ยนหมด
ครับ
แต่พอทำแบ่ง portion ต้นทุนตายตัวแน่นอน เรารู้เลยว่าอาหารจานนี้ต้นทุนควรจะเป็นกี่บาท อย่างคะน้าเนี่ยเราทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่กล่องของเราไว้ ลูกค้าสั่งปุ๊บ แล้วก็หยิบเร็วไหม
อ่า
ไปทำงานได้เลย ใส่ถุงซีล vacuum เอาไว้อย่างเงี้ย สินค้าคุณภาพมากขึ้น เก็บได้นานขึ้น มันทำให้เราสามารถพัฒนาร้านให้มันดีขึ้น ตอบสนองความต้องการลูกค้าดีขึ้น สุดท้ายสิ่งที่เราทำครับ ลูกค้าได้รับแน่นอนอยู่แล้ว ตอนช่วงโควิด แมคโครเขามีโครงการแจกข้าวกล่อง และ MHA คือเขาเป็นส่วนหนึ่ง พอเราเป็นสมาชิก MHA ครับ เขาก็ติดต่อสอบถามมาว่าเนี่ยมีโครงการแบบนี้ โปรเจกต์แบบนี้ เพื่อช่วยร้านอาหารเนี่ยให้อยู่รอดได้ช่วงโควิด นี่แหละครับ รอดมาได้เพราะเหตุนี้ด้วยนะครับ เหมือนเอาเงินมาให้มาต่อให้เรารอดตายเลยครับ ผมมองว่าความรู้คือสิ่งสำคัญ จริงๆอยากให้มีเยอะๆ เพราะคนน่ะไม่รู้อีกเยอะ เพราะผมมีความรู้ ผมก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
ถ้าสมมุติมันมีตั้งแต่รุ่นป้าเราอะ
มันก็คงไปไกลกว่านี้นะครับ ไก่นะครับร้านเซี้ยไชน่าทาวน์ครับอยู่เยาวราชครับ
ได้ดิบได้ดีกับ แมคโคร ฮอเรกา Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย